พี่ต้าครับพอดีว่ามันมีข่าวลือมาช่วงสิ้นปีอะค่ะว่าพี่ออกมากลับไปเป็นแบบป่วยหนักอีกแล้วเรื่องนี้พี่ต้าแบบว่ามีแบบยังไงบ้างครับพอจะทราบไหมครับ เออ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ขออัปเดตอาการอ๋อมละกันนะคะ เมื่อวานก็คุยกับน้องแล้วนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคุยกันตลอดเวลาทั้งอ๋อมกับต้านะคะ แล้วก็ตอนนี้น้องอาการดีขึ้นมากๆนะคะ ถ้าอัปเดตอาการก็เอาเป็นว่าอาการอัปเดตณตอนนี้ดีกว่า พี่ขออนุญาตอัปเดตอาการของอ๋อมณตอนนี้ละกันนะคะ
ได้ครับ
ก็น้องโอเคค่ะกำลังใจดีเหมือนเดิม แล้วก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะคะ แล้วก็ ถามว่าได้เจอกันไหมก็เจออัปเดตกินข้าวกัน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรพาไปทำบุญ ตอนนี้ก็คือยังเข้าออกโรงพยาบาลเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็คือมีการรักษาไม่หมายถึงว่ามีการรักษาต่อเนื่องเหมือนเดิมมีการรักษาที่ต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะ ก็ยังอาการอัปเดตก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนะคะ แล้วก็ กำลังใจดีแล้ววันนี้อ๋อมทราบวันนี้ขออ๋อมแล้ว เพราะว่าทราบมาว่าอาจจะอ๋อมวันนี้อาจจะมีถามเรื่องอ๋อมนะ
อ๋อ
ก็เลยขออนุญาตอ๋อมไว้อ๋อมบอกว่าพูดได้เลย ก็บอกว่าผมฝากความคิดถึงทุกคนด้วยนะคะว่า ยังไม่อยากให้คนลืมกันถามว่าอ๋อมพูดได้ไหมอ๋อมบอกพูดได้เลยแม่ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนลืมเขาไป เพราะอยู่นี้ก็ไม่ค่อยได้ออกหน้าจอเท่าไหร่
ครับ
อ่าฮะ
ในตอนสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้าได้ยินข่าวนี้มาไหมครับที่หลายคนแบบว่าเฮ้ยอยู่ดีพี่อ๋อมกลับมาอาการทรุดหนักอะไรอย่างเงี้ยเราตกใจไหมครับสำหรับตัวพี่ต้าเองในฐานะที่แบบผูกพันและพบเจอพี่อ๋อมอยู่แบบอัปเดตอาการอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถ้าเรื่องอัปเดตอาการเนี่ยเดี๋ยวต้าคงอาจจะต้องให้อ๋อมหรือคุณพ่อคุณแม่รวมถึงทีมแพทย์มาอัปเดตอาการดีกว่า แต่ณปัจจุบันที่ได้เจอเพราะเรื่องนี้เนี่ยต้ายังไม่ได้คุยกับน้องโดยตรงจริง
อืม
ๆ ว่าจะสามารถอัปเดตอาการน้องได้ถึงไหน
เออ
แต่ถามว่าณตอนนี้มีรูปถ่ายมีรูปใดๆถามใครก็ได้ก็คือว่าเราอัปเดตกันเราเจอกันเกือบ2อาทิตย์2อาทิตย์ครั้งอ่ะฮะกับคุณอ๋อม แล้วก็มีการพาไปทำบุญ แล้วก็น้องออกไปไหนมาไหนได้ปกติทานข้าวได้ปกติ ก็คือใช้ชีวิตปกติเหมือนทุกคน แต่ถามว่าอาการทรุดไหมเหมือนที่เป็นข่าวมาแต่บอกไม่ได้ทรุดขนาดนั้น
เออเออ อืม
อ่ะฮะน้องไม่ได้ทรุดนะคะ แล้วก็อาการยังโอเค น้องยังแข็งแรงอ่าฮะเอาเป็นว่าอยากจะให้ข่าวลือขอเป็นข่าวดีๆ ดีกว่าเนอะให้ส่งกำลังใจเป็นข่าวดีๆ
เออ
ถ้าบอกว่าอ๋อมทรุดหนักอ๋อมทรุดหนักพอเวลาน้องฟังอ่ะกำลังใจน้องมันก็จะแบบหมดไปอ่ะเนอะเราเป็นว่าอ๋อมอาการดีขึ้นยังอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่าเรื่องทรุดอะค่ะต้ายืนยันได้เลยว่าไม่ได้ทรุดขนาดนั้นเหมือนที่เป็นข่าวนะคะ ก็คืออาการน้องดีขึ้น แล้วก็ พูดคุยปกติใช้ชีวิตปกติ แต่อาจจะต้องมีการดูแลเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ที่ตอนนั้นคืออัปเดตอาการรอบหนึ่งแล้วนะ แต่ตอนนี้อาจจะต้องดูแลมากขึ้น แต่ในส่วนของอาการต่างๆ ภายในต้าขอมันเป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่
อืม
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้อ๋อมหรือว่าให้ทางแพทย์มาพูดคุยดีกว่า แต่ณตอนนี้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยกำลังใจดีมาก แล้วก็อาการโอเค นะคะ ไม่ต้องห่วง
อืมเออตัวพี่ต้าเป็นยังไงบ้างครับเพราะเวลามีคนเจอตัวพี่ต้าอย่างเงี้ยก็ต้องมาถามเรื่องพี่อ๋อมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงนะ เป็นห่วงทริปราชบุรีที่ไปล่าสุดที่ไปกับพวก
เออ
CME อะค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วต้องมีอ๋อมไปด้วยอ่าฮะก็คือจะเป็นทริปที่รวมกันเพราะวันนั้นเป็นวันเกิดพี่เตอร์ ก็มีรายชื่ออ๋อมด้วย แต่พอวันนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยคือพอดีนัดคิวคุณหมออ่าฮะคุณหมอนัดวันนั้นพอดีก็เลยไม่สามารถเลี่ยงได้นะคะ
อืม
แต่ก็คือว่าเราได้มีการกินข้าวไปมาหาสู่กันตลอดและที่สำคัญช่วงนี้พาอ๋อมทำบุญเยอะมากๆทำบุญมากขึ้น ปกติแล้วเนี่ยนายจะห่างวัดหน่อย แต่ตอนนี้ก็ทำบุญมากขึ้น
กลับมาเดินสายทำบุญ
กลับมาทำบุญมากเดินสายทำบุญมากขึ้นค่ะ
กำลังใจเยอะไหมครับจากตัวพี่ต้าเองจากที่เขาสัมผัสเพราะว่าอะไรหลายๆคนแฟนๆที่ติดตามข่าวเขาเป็นห่วงแหละเนาะเออตัวพี่อ๋อมเองว่าไงบ้าง
ก็กำลังใจดีค่ะ ทุกคนที่อยู่รอบข้างนะคะก็ส่งกำลังใจให้คุณอ๋อมตลอดได้คุยกับคุณแม่ด้วย คุณแม่ก็กำลังใจดี ทุกคนข้างกายอ๋อมก็ส่งกำลังใจให้อ๋อมตลอด แต่อยากจะบอกว่า ไม่ต้องห่วงจริงๆอ่าฮะพูดจริง ๆ ว่าคุณอ๋อมโอเค อาการโอเคอันนี้ไม่ได้โกหกจริงๆอ่าฮะไม่ได้ทรุดขนาดที่เป็นข่าวหรือว่ากลับมาหนักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คือว่าตอนนี้ก็คือทรงๆทรงๆเรียกว่าทรงๆดีกว่า สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไปไหนมาไหนได้นะคะ ยิ้มได้พูดคุยได้นะคะ
ตัวพี่อ๋อมเองว่ายังไงบ้างครับคิดถึงงานวงการบันเทิงไหมครับ
ออมคิดถึงออมคิดถึงค่ะ วันนี้ก็ฝากมา บอกว่าให้ฝากมาว่า ขอให้ละครแม่ปังๆ ขอให้คนดูเยอะๆแล้วก็ทราบมาว่าวันนี้ต้าจะสัมภาษณ์เรื่องอ๋อมก็น้องก็ฝากบอกว่าอย่าลืมอ๋อมนะ อย่าลืมกัน ขอให้แค่ไม่ลืมกันละกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้อ๋อมด้วยละกันนะคะ พี่เชื่อว่าน้องกำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ น้องสู้ แล้วก็มีกำลังใจที่จะแบบ
อืม
อะไรอะทำการรักษา เนอะอือหือ
ในฐานะพี่สาวคิดว่าพี่อ๋อมจะแบบกลับมาทำงานในวงการในปีนี้ได้ไหมครับเลยแบบว่าเอออยากเห็น
ในฐานะพี่ที่มองว่าอ๋อมจะกลับมาทำงานปีนี้ต้องรอดูค่ะ
แฟนๆก็เรียกร้องแล้วก็คิดถึงเนาะ
ต้องรอดูว่า เขาเรียกว่าต้องรอดูสุขภาพ จริง ๆ แล้วในการทำงานในวงการบันเทิงมันก็หนักเหมือนกันเพราะตอนแรกเราก็คุยกันไว้แล้วว่า
อืม
ปีนี้นะ ถ้าทำละครเรื่องใหม่หรือใดๆเนี่ยอ๋อมจะกลับมาช่วยอ่ะฮะเราก็ต้องอัปเดตอาการไปเรื่อยๆก่อนว่าน้องไหวที่เท่าไหนอะไรยังไง
อ๋อ
แต่รับรองว่า ภายในคิดว่าน่าจะสิ้นปีหรือกลางปีอะค่ะ เราคงได้เห็นคุณอ๋อมโผล่ออกมาบ้างไม่ได้โผล่ดิเห็นคุณอ๋อมเห็นหน้าขอโทษค่ะ
เห็นหน้าเห็นตา โอ้โห
เอาเป็นว่าไม่โผล่นะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นแบบ
เป็นศัพท์เป็นศัพท์ก็ประมาณพี่ว่าคิดว่ากลางปีสิ้นปีอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ ครับ
เราคงได้เห็นคุณอ๋อมได้มาเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ
เหรอ
แล้วก็ใครที่อยากจะเจอคุณอ๋อมก็เข้าไปทักทายใน IG น้องได้
เออพอ
น้องเล่น IG น้องคุยโทรศัพท์ น้องส่อง IG ตลอด น้องว่างไปให้กำลังใจ direct IG ไปก็ได้ หรือว่าถ้ามีฐานแฟนคลับหรือเพจในแฟนคลับที่ลงก็ส่งไปให้กำลังใจน้องได้เช่นเดียวกันน้องอ่านตลอดนะคะ